พิ้งกี้ สาวิกาไม่รอช้ารีบแจงทันทีหลังเจอดราม่าแฉพฤติกรรมหยิ่งที่สนามบิน งานเข้าจนได้สำหรับนางเอกสาวสวยพิ้งกี้ สาวิกา หลังเดินทางไปทำงานที่จังหวัดนราธิวาส แต่กลับเจอชาวเน็ตรายหนึ่งโพสต์คลิปพิ้งกี้ขณะเดินอยู่ที่สนามบิน พร้อมเขียนแคปชั่นเอาไว้ใต้คลิปด้วยว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่นราธิวาส แต่เหมือนคุณเขาไม่ยินดีเลย หน้าแบบจุดๆๆ คุณเขาคงจะเหนื่อยละมั้ง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ นานา ร้อนจนสาวพิ้งกี้ สาวิกาเข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเจ้าของโพสต์ดังกล่าวทันที โดยกล่าวว่า สวัสดีค่ะ เรารีบนะเราปวดฉี่มาก เราอั้นฉี่ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทักทาย ในขณะที่เจ้าของโพสต์ก็ได้คอมเมนต์ตอบกลับพิ้งกี้ สาวิกา โดยกล่าวว่า เราก็ต้องขอโทษพี่พิ้งกี้ และแฟนคลับพี่กี้ทุกคนด้วยนะคะ เราไม่ค่อยได้ติดตามพี่กี้ ก็เลยไม่รู้ว่าพี่กี้เป็นคนยังไง แต่หลังจากที่ได้เจอพี่พิ้งกี้เมื่อคืน เราก็ต้องติดตามพี่พิ้งกี้ทุกช่องทางเลยค่ะ หลงรักความน่ารักของพี่พิ้งกี้ ไม่โกรธเรานะคะ ขอโทษค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจสาวพิ้งกี้ สาวิกา และปกป้องว่าตัวจริงพี่กี้น่ารักมาก นิสัยดี เป็นกันเองสุดๆ และบอกว่าดาราก็เป็นคนเหมือนกัน จะให้ยิ้มตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้ ทุกคนก็มีธุระ หรืออยากจะมีโมเมนต์ความเป็นส่วนตัว ก่อนที่จะพบว่าภายหลังเจ้าของโพสต์ดังกล่าวก็ได้ลบคลิปนั้นออกไปแล้ว และล่าสุดสาวพิ้งกี้ สาวิกาก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงแล้วค่ะ